Heliconia Food Festival ตอน Dark Valentine
ถ้าเปรียบความรักของผมเนี่ยนะครับเป็นเหมือนขนมหวานทีรามิสุครับ มีทั้งรสหวานรสขม ความมันความหอมทุกอย่างที่ลงตัวครับผม
ถ้าให้พูดถึงความรักกับอาหารสักหนึ่งเมนูนะคะ จะนึกถึงเมนูซูเฟ่ค่ะ เป็นขนมที่เวลาเราทำนะคะ เราต้องทนุถนอม แล้วก็อ่อนโยนต้องให้เวลากับเขาค่ะ เหมือนความรักอะค่ะ เราต้องให้เวลากัน
ความรักของผมอยู่ในทีมหวานชื่น เปรียบเหมือนเมนูที่มีชีสยืดๆความรักยืดยาว
ถ้าเปรียบเทียบความรักนะครับ ผมเลือกยูสุโซเบครับ เหตุผลคือคบกันสองคนนะครับยูสุคือเปรี้ยวตลอดเวลานะครับ ชีวิตชีวาสดชื่นนะครับ สุดท้ายนะครับคือหวานครับ
ถ้าเปรียบเทียบความรักกับอาหารนะครับ ง่ายๆเลยครับ บัวลอยเราต้องบัวลอยไข่คู่เลยนะครับ มันมีความหวานหอมเหมือนความรักครับ คู่กันนานๆครับ
ขอเชิญทุกๆคนมางาน
Heliconia Food Festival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 
ตอน Dark Valentine
ครั้งแรกของโลกกับเทศกาลอาหารเพื่อคนโสดโดยเฉพาะ
คนไม่โสดก็ไปได้ครับ
วันที่ 16-25 กุมภาพันธ์นี้ที่ MCC Hall ชั้น 3 The Mall Life Store บางกะปิครับ
ไอ้โสดเอ้ย
I อะโสด และ you อะโสดไหมถ้าโสดเจอกันนะจ๊ะ Heliconia Food Festival Dark Valentine